ครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับ วันนี้ช่างแมวหลับไปยังแต่พาไปดูสิช่างตีก็เพิ่งยังไม่ได้แม่ยังไม่ได้กลับเพิ่งไปหาเขาตอนนั้นนะและตอนนี้ยังไม่ได้ไปครับแต่ตอนนี้ช่างตีไม่ได้เอาอาหารให้มิกกี้เลยครับ หน้าช่างแมวน่าจะนอนแล้วแหละ <laughs> อันนี้ก็มิกกี้ครับ แม่ยังไม่กลับมาขาวก็ยังไม่ได้กลับมาเลยนะ แข่งที่ไปตอนนั้น ขาวกลับมาแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูม้าขาวนะครับ นี่ครับรถม้ากระโดดครับ <laughs> เป็นสีดำเลยครับ ดูม้าขาวดิ วันนี้ไปไม่ได้เอารถเข็นลงด้วย แอบถ่ายครับแอบถ่ายครับไม่เพิ่งมา อี เอ้ยทำไมล่ะมันไม่ร้อนอ่ะ นั่นน่ะเพิ่งมาปะ หรือมานานแล้ว เพิ่งมาเปล่า มาไม่ทราบ แน่ไม่กลับมาวิ่งมาครับพี่นาง ดูวัดบูธมาขาเท่ดี นี่นี่นี่ น่าเพิ่งมาแหละเพิ่งมายังร้อนอยู่เลยเครื่องอ่ะ เพิ่งมารู้แล้วเพิ่งมา เพิ่งกลับมาป่านนี้นี่มาขาดิอู้ใจไม่ได้ ดูมีลำโพงซ่อนไว้เนี่ยครับลำโพง ตึบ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  เดี๋ยวเราลองอัดลงยูทูบไม่ได้นะมันติดลิขสิทธิ์ นี่คันนี้ก็ไม่มีครับ สติ๊กเกอร์ซ้อนแสงนี่ก็ซ้อนแสงนี่ โอเคนะครับแค่นี้แหละสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ <laughs>